กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ เออ ขอโอกาส สังขาร รายงานการปฏิบัติเจ้าค่ะ คือ คือช่วงนี้ก็โยนิโสความเอ่อ ความความเอ่อโยนิโส ว่า อัตอัตตาตัวตนมันไม่ได้มีอยู่จริงไว้ในใจเจ้าค่ะแล้วก็เอ่อ ทุกทุกอย่างที่ปรากฏมันก็เป็นความมี เจ้าค่ะแล้วก็เอ่อช่วงนี้ก็ สังเกตสังเกตในใจ ในใจเอ่อมันก็จะเห็นเอ่อ สังขารเกิดดับเอ่อ เห็นเห็นจิตตสังขารเกิดดับใช่ไหมเจ้าคะแต่ว่าวันนี้เพิ่งมาสังเกตเห็นอีกอันหนึ่งว่าเอ๊ะมันมันมันเหมือนกับว่ามันเห็นสังขารเกิดดับก็จริงแต่ว่ามันมันเหมือนกับว่ามันยังมีเราเนี่ย รู้สังขารอยู่ ก็เลยก็เลยเหมือนกับว่ามันมันมันเห็นเห็นไอ้ตัวตัวเราที่ที่มันเหมือนกับว่าอยู่ตรงเนี้ย เห็นสังขารเกิดดับเจ้าค่ะแล้วก็มันเหมือนกับ มันก็มาพิจารณาเอ๊ะแล้วจะ มันมันก็คือต้องเห็นไอ้ตัวนี้เป็นสังขารเกิดดับ แล้วก็มาพิจารณาเอ๊ะเราจะต้องวางมันยังไงต้องเห็นมันเป็นสังขารเกิดดับ สุดท้ายมันมันเหมือนกับว่าได้ มันมีคำสอนของหลวงตาขึ้นมาปึ้งว่า แล้วใครเป็นคนรู้ว่า มีไอ้ไอ้ไอ้ตัวตัวผู้รู้เนี่ยที่รู้อยู่ รู้สังขารเกิดดับอยู่ ก็เลยอ๋อ มันมีไอ้ตัวตัวตัวรู้ที่รู้แก่ใจอ่ะเจ้าค่ะว่ามันมีไอ้ตัวผู้รู้ที่เหมือนกับมันไม่เกิดดับแต่ว่ามันเป็นจริงๆแล้วมันเกิดดับอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ วันนี้เห็นประมาณนี้
มันยังมีผู้รู้ซ้อนผู้รู้ไป ผู้รู้สังขารเกิดดับเนี่ย มันเองก็เกิดดับ มันก็เป็นสังขาร
เจ้าค่ะ
ผู้ที่รู้ว่ามีแต่สังขารเกิดดับ ผู้รู้นั่นน่ะ ก็เป็นสังขารเกิดดับ เพราะในความไม่มีอะไรอ่ะ มันไม่มีผู้รู้สังขารเกิดดับ ถ้ามันยังมีความพยายามไปรู้อะไรอ่ะ ความพยายามที่จะไปรู้สังขารเกิดดับอันนั้นมันเนี่ย ยังเป็นความปรุงแต่ง
เจ้าค่ะ คือคือ เข้าใจว่าที่หลวงตาสอนก็คือกริยาทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นมาคือ สิ่งเกิดดับ ทั้งหมด ในความไม่เกิดดับ
หลวงตายังสอนเลยกว่านั้น เปรียบเหมือนว่า ยังรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ เกิดดับด้วยความไม่เกิดดับ
เจ้า
มันเท่ากับยังตอนนี้ยังยังควานหาเงินในกระเป๋าอยู่ว่าเอ๊ะเราเอาเงินมาเปล่าวะเนี่ย เราเอาเงินเอาเงินมาเปล่าควักกระเป๋านู้นควักกระเป๋านี้เอ๊ะเราเอาเงินมาหรือเปล่าวะ ยังไม่ ยังไม่เลิกหาว่ายังไม่ถึงใจว่า สรุปแล้วคือ หาจนหมดทุกกระเป๋าแล้ว ไม่มีไม่มีสักตางเดียว ไอ้ขั้นตอนนี้ยังเห็นสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับมันยังหาอยู่ ยังอยู่ในขั้นตอนหาเงินในกระเป๋าอยู่ว่าเฮ้ยเอาเงินมาหรือเปล่าเนี่ยเอาเงินมาหรือเปล่า ยังมีการทำงานอยู่ แต่พอ เลยพ้นไปกว่านั้นนะที่หลวงตาบอกว่า เมื่อไม่มีแล้วเนี่ยจึงรู้ว่าไม่มีแล้วอันนั้นเนี่ย มันไม่มีการหาไม่มีการดูรู้เห็นอีกแล้วว่ามันมีไม่มีอะไรไม่มีอะไรคือมีอะไรคือไม่มีมันไม่มีแล้ว มันเงียบ มันสงบ มันสงัดมันว่างเปล่าไปเลย กิริยาพฤติกรรมที่ไปดูสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับมัน หายแวบไปเลยไม่เหลือหลอเลยไม่ใช่ทำให้มันหายไป แต่ มันหายไปจากใจเลย ไม่มีอีกแล้วจะไปดูสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับ แต่มันรู้ว่า มันหมดภาระ ทางใจทั้งหมด มันเงียบ มันสงบ มันสงัดมันว่างเปล่า ว่างเปล่าจากความปรุงแต่งว่างเปล่าจากภาระทั้งมวล ว่างจากว่างเปล่าจากการพยายามทำอะไรเป็นอะไร มันสงัดไปทั้งโลกธาตุภายในและภายนอกอันหาขอบเขตไม่ได้ที่หลวงตาบอกว่า เมื่อถึงซึ่งความไม่มีแล้ว เป็นความไม่มีเป็นพื้นเดียวกันหมดทั้งอนันตจักรวาล ไม่มีขอบเขตว่า ไม่มี ในใจพระเจ้าไม่มีในใจของเรา ไม่มีในใจของพระอรหันต์องค์นั้นองค์นี้ไม่มีเดียวกันทั้งอนันตจักรวาลคือความไม่มีก็ไม่มีก็คือไม่มีเลยทั้งอนันตจักรวาล มันเลยเงียบ สงบสงัดไปทั้งภายในและภายนอก อันหาขอบเขตไม่ได้ทั้ง ไม่มีการแบ่งแยกภายในภายนอก แล้วพีทลองดูสิเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้พีทมีแต่หมกมุ่น แล้วตอนนี้เป็นไง ธรรมชาติ ภายนอกรอบตัวพีทตอนนี้เป็นไง ลองเดี๋ยวมองลองสัมผัสลองรับรู้สินะ ธรรมชาติภายในใจและธรรมชาติภายนอกตอนนี้เป็นยังไง
เขา เขาเป็นหนึ่งเดียวกันเจ้าค่ะ เขาสงบ
แล้วมันมีไหมมีใครต้องไปดูสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับสังขารเกิดดับในความไม่เกิดดับ
ไม่
มันยังมีกิจกรรมนั้นอยู่ไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
เออนั่นน่ะเห็นไหม มันถึงบอกว่ามันต้องเลยอันนั้นอีกเลยอีกเลยอีกจนไม่มีที่หมาย ไม่มีหมายอะไร ไม่มีการพยายามทำอะไรเป็นอะไรอีกเพื่อให้ได้ให้เป็นอะไรให้ถึงอะไรไม่มีที่หมายไม่มีที่ยึดถือ เมื่อวางแล้ว ว่างแล้ว หยุดแล้ว สิ้นสุดการปรุงแต่งแล้ว สิ้นสุดการพยายามทำอะไรเป็นอะไรแล้ว ถึงความไม่มีแล้ว มันก็จะรู้แก่ใจเองว่าบัดนี้วางแล้วว่างแล้ว สิ้นสุดการปรุงแต่งแล้วความเป็นความไม่มีแล้ว มันจะเงียบสงบ สงัดว่างเปล่า สันติ peace peace คล้ายๆชื่อเรา peace สันติ สงบ เย็น เงียบ สงัด ว่างเปล่าจากตัวตนว่างเปล่าจากรูปลักษณ์ ไร้การปรุงแต่ง intangible intangible
กราบขอบพระคุณหลวงตาสูง ที่สุดเลยเจ้าค่ะ
เป็นไงนะบทบทเรียนของคนอื่นมาจนถึงเราอ่ะ นั่นแหละคือบทเรียน มาจนถึงเรานั่นแหละ เราก็จะเห็นแล้วว่าเป็นยังไงนะแต่ละคน นั่นแหละคือบทเรียน
เจ้าค่ะ
หยุดแล้วจึงสงบ หยุดดิ้นรนแสวงหาหยุดไขว่คว้าหยุดปรารถนา จึงสงบและว่างเปล่า สงบแล้วจึงรู้ว่าสงบแล้ว สงบจากความปรุงแต่งสงบจากความดิ้นรนทะยานอยาก สงบจากกิเลสตัณหา สิ้นกิเลสตัณหาเรียกว่าสงบแล้ว สงบโดยถาวรสิ้นเชิงเพราะสิ้นกิเลสตัณหานั่นแหละคือ สงบโดยถาวรสิ้นเชิงไม่ใช่ปรุงแต่งให้สงบ ไม่ใช่มีใครสงบ แต่เป็นความสงบจากกิเลสตัณหา หรือสงบจากอวิชชาตัณหาอุปาทาน จึงเป็นความสงบโดยสมบูรณ์ หรือสงบจากความเล่าร้อนเพราะถอนความพอใจ ความไม่พอใจ ความยินดียินร้าย ความปรารถนาใดๆในโลกเสียหมดสิ้น จึงสงบ สันติ เป็นความดับร้อน เป็นความเย็น จะเห็นว่า ใจเมื่อสิ้นความปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมัน เงียบสงบสงัดไปทั้งโลกธาตุเลยทั้งภายในภายนอก ดูที่ข้างนอกมันเงียบสงบสงัดไปหมด ขนาดตอนนี้ฝนตกใหม่ๆนะ เสียง กบเสียงเขียดเสียงอึ่งอ่างเสียงจิ้งหรีดเสียงจักจั่นเสียงเลไลร้องกำลังเงงเสียงแซ่เสียงดังไปหมดนะข้าง หนองน้ำข้างศาลา แต่ไม่ว่าจะมีเสียงดังยังไงก็ตาม ธรรมชาติเดิมแท้ช่างเงียบ สงบสงัด อันหาขอบเขตไม่ได้ เสียงเงียบ The sound of silence เสียงเงียบ ทั้งภายในและภายนอก อันไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เป็นอนันตจักรวาล เสียงเงียบไม่มีระยะทาง ไม่มีคลื่นความถี่ของความดัง ไม่มีดังค่อยดังมากดังน้อย แต่เสียงเงียบ เป็นเสียงของความไม่มีอะไร ปรากฏ เป็นหนึ่งเดียวกันในธรรมชาติอนันตจักรวาลไม่มีรอยต่อ ไม่มีแบ่งแยกในใจ ภายในไม่มีภายนอก เป็นเสียงเงียบเป็นความไม่มีอะไรปรุงแต่งเดียวกันหมดทั้งจักรวาล เสียงดังเป็นเสียงแห่งความมี มีความเกิดดับมีความปรุงแต่ง แต่เสียงดังเนี่ย มีระยะทาง มีดังมากดังน้อยมีคลื่นของความถี่ อย่างเสียงกบเสียงเขียด เสียงอ่างคางคกก็ดังเฉพาะในที่นี้ ดังในข้างศาลานี้ แต่เสียงเงียบเนี่ย ไปไกลถึงต่างแดนนะ เพราะว่า พวกที่อยู่ในต่างประเทศเขาก็ ส่งไลน์มาว่า เขาเงียบจนน้ำตาไหล เงียบสงบสงัดถึงใจจนน้ำตาไหลกันเป็นแถวเป็นแนว เสียงเงียบจึงไม่มีระยะทาง ความจริงไม่ได้แค่ในโลกธาตุนี้โลกเดียว ทั้งอนันตจักรวาลโลกธาตุทั้งดวงจิตวิญญาณ ทุกดวงด้วย รับรู้ถึงเสียงเงียบเดียวกันหมด ยกเว้นแต่ จิตวิญญาณหรือคนผู้นั้นเนี่ย หมกมุ่นแต่เรื่องตัวเองเรื่องของตัวเองเรื่อง กูเรื่องของกูเรื่องกูเรื่องมึงเรื่องของกูเรื่องของมึงมีอยู่แค่นี้แน่ มันเลยบังธรรมชาติ ที่บริสุทธิ์ไปซะหมดสิ้น นั้นจิตวิญญาณใดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ถ้าหมกมุ่นแต่เรื่อง เรื่องกูเรื่องมึงเรื่องของกูเรื่องของมึง ไม่มีทางเลยที่จะเข้าถึงธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเดิมแท้ได้ เขามากไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น แต่ท่านใดที่มีกิเลสในดวงใจน้อย ที่ท่านกล่าวว่ามีขี้ผงในในดวงตาเบาบางมาก เขาก็จะสามารถ มองเห็นสัจธรรมได้ด้วยใจของเขาเอง เขาจะรับรู้ได้ ถึงเสียงเงียบเดียวกันหมดไม่ว่าเขาจะอยู่ใกล้ไกลเพียงใด มันเสียงเงียบจึงไม่มีระยะทาง ไม่มีขอบเขตไม่มีอาณาจักรกัน ไม่มีเขตแดนกัน เสียงเงียบนั่นแหละมันคือความไม่มี ไม่มีอะไรปรากฏ แต่เสียงดังในใจ เสียงดังภายนอกเป็นสิ่งที่ปรากฏเป็นสิ่งที่มีจึงเป็นสิ่งเกิดดับ เสียงเงียบ ทั้งภายในภายนอก เงียบสงบสงัด ไปทั้งธรรมชาติภายในภายนอกอันหาขอบเขตไม่ได้ไม่เคยหายไปไหน แต่ที่เรารู้สึกหายไปเพราะว่า ขณะจิตที่เราอะ ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูเป็นของกูเป็นกูเป็นมึงเป็นของกูของมึงเมื่อนั้นเนี่ยก็หายไป แต่จำจริงไม่เคยหายไป เสียงเงียบในใจเรากับเสียงเงียบในใจพุทธเจ้าในธรรมชาติในจักรวาลไม่เคยหายไป เพราะเป็นอมตะ เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมไม่เคยหายไปไหน แต่ความคิดปรุงแต่งยึดถือเป็นกูเป็นมึงเป็นของกูของมึง มันบางมัน จิตของกู จิตดีจิตไม่ดี ยุ่งวุ่นวายแต่เรื่องจิตกูดีจิตกูไม่ดี จิตอย่างนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นจิตจะเป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้พยายามประคับประคองจิตดีจิตของกูให้ดีๆไว้ ประคองมันโปร่งโล่งเบาสบายให้มันว่างเปล่าไว้ อันนี้มันหมกมุ่น วุ่นวายแต่เรื่องตัวเอง เมื่อไหร่ที่มันเลิกหมกมุ่นวุ่นวายแต่เรื่องตัวเองเรื่องครอบครัว ขณะจิตนั้นนะมันก็เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ที่สิ้นความปรุงแต่งที่ไม่ปรุงแต่ง มันจะเงียบมันช่างสงบมันช่างสงัดยิ่งนะ มันว่างเปล่าจากความปรุงแต่ง
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงตาเจ้าค่ะ
ค่ะนมัสการค่ะหลวงตา หลวงตาเห็นความเงียบอย่างนี้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
หืม
หลวงตาได้รับรู้ความเงียบอย่างนี้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ยึดถือความเงียบมันก็เงียบมันอยู่นั่นแน่ มันไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่ถ้ารับรู้ ความเงียบไว้ตลอดเวลาเท่ากับยึดถือ เหมือนกับว่า เรา เดินไปเดินมาก็ว่าในศาลาเนี่ยมันศาลาเนี่ยมันไม่มีคนเข้ามาก็ว่างเปล่าอยู่ เสียงเงียบนั่นก็คือความว่างเปล่า เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติไม่มีการปรุงแต่งมันเลยเงียบ ก็เหมือนกับศาลาเนี่ยว่างเปล่าอยู่ เราเดินไปในวัดเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่เราก็ยังก็เลยยังก็รู้อยู่ได้ว่าศาลาเนี่ยก็ว่างเปล่าอยู่ ในศาลานี้ว่างเปล่าอยู่ แต่ถ้าเราในเงียบตลอดเวลาว่างเปล่าตลอดเวลาแสดงว่าอะไร แสดงว่าเรามานั่งเฝ้าอยู่ในศาลานี้ไม่ออกไปไหน ว่างเปล่าก็รู้ว่างเปล่า เงียบสงบสงัดก็รู้ว่ามันเงียบสงบสงัดธรรมชาตินี้ไม่เคยหายไปไหน แต่ถ้ารู้ไว้ตลอดเวลาแสดงว่ามานั่งเฝ้าไว้ เหมือนหลวงตาบอกว่า รู้ไหมว่าไม่ไม่มีเงินติดตัวมารู้ไหม รู้แต่คอยจ้องดูคาไว้ตลอดเวลาว่าไม่มี ไม่มี คอยรู้คาไว้ตลอดเวลาว่าไม่มีไม่มีไม่ให้ ความรู้สึกว่าเราไม่มีเงินเนี่ยหายไปจากใจเรา มันเป็นไปได้ไหม เออเหมือนหนูถามเมื่อกี้เนี่ย แต่มารู้อยู่ว่า ไม่มีเงิน แต่ไม่ต้องคอย คำกระเป๋าตลอดเวลาว่า รู้สึกถึงความไม่มีเงิน ตลอดเวลา แต่รู้อยู่ว่าไม่มีเงิน เมื่อถึงความไม่มีแล้ว มันก็รู้อยู่ว่า มันเป็นความไม่มีแล้วเหมือนกับไม่มีเงินแล้วเอาไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีเงิน มันก็รู้อยู่แล้วไม่มีเงินเอาไปทำนู่นนะไปทำกับข้าว ไปกวาดวัดไปไปล้างห้องน้ำไปกวาดตาด ไม่ว่าจะไปทำกับข้าว ไปล้างห้องน้ำไปกวาดตาด มันต้องคอยบอกกับตัวเองไว้ว่าเราไม่มีเงินเราไม่มีเงินเราไม่มีเงิน ไปกวาดห้องน้ำไปกวาดตาดไปอะไรนี่ ทั้งที่เราไม่ต้องคาความรู้อยู่ว่าไม่มีเงินไม่มีเงิน แต่รู้ไหมว่าเราไม่มีเงินติดตัวมา
รู้เพราะมันรู้ตัวมันเอง
นั่นตีที่ว่ามันต้องรู้คาไว้ตลอดเวลาไหมเนี่ยเห็นไหม มันรู้ได้ตัวมันเอง มันรู้ได้ธาตุรู้นั่นเอง มันไม่ต้องไปรู้อะไร ถึงความไม่มี มันไม่ต้องไปรู้ความไม่มีคาไว้ แต่ความไม่มีอ่ะคือมันเองเลยตัวมันเอง มันไปไหนมันจึงรู้ว่ามันคือความไม่มี แต่มันเนี่ยไม่ต้องไปรู้ความไม่มีคาไว้ หลวงตาจงเปรียบเหมือนว่า ก็เราไม่มีเงินนะ แต่คนอื่นเป็นเรื่องของเขา ว่าถ้าเรารู้คนอื่นไม่มีเงินเราต้องคอยดูเขาไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงินแต่ถ้าของเราไม่มีเงินเนี่ย ก็ไอ้ความไม่มีเงินเนี่ยมันคือเราเนี่ยคือเราไม่มีเงิน เราจะไม่ต้องไม่ต้องรู้ข่าวไว้ว่าเราไม่มี เราไม่มีเงิน ว่าไม่มีเงินมันคือเรามันคือคนเดียวกัน เราไม่มีเงินเราเลยรู้ว่าเราไม่มีเงินโดยไม่ต้องไปรู้ความไม่มีค่าไว้
หลวงตาคะรู้โลกธาตุนี้ก็รู้ลงที่ใจอันนี้เหมือนกันใช่ไหม
หืม
รู้โลกธาตุก็ต้องรู้ลงที่ใจที่ไม่มีอะไรเหมือนกันหมดเลย
รู้ที่ใจไม่ใช่ไปรู้โลกธาตุรู้ที่ใจว่าถึงใจเป็นความไม่มีแต่หนูเนี่ยจะเอาตัวหนูไปรู้โลกธาตุ หนูยังกลับด้านอยู่นะลูก
อืม
หนูเนี่ยพยายามเอาตัวหนูไปรู้ความไม่มีไปรู้โลกธาตุรู้ทะลุโลกธาตุไว้ แต่ในตัวหนูเนี่ยมันมีใจที่เป็นความไม่มีที่เป็นธาตุรู้อยู่หนูไม่หนูยังยังไม่ได้ทะลุตัวเองอ่ะเข้าไปถึงใจที่ไม่มี แต่หนูเนี่ยเอาตัวหนูเนี่ยพยายามไปรู้ความไม่มีทะลุโลกธาตุไว้ แต่หนูไม่รู้ว่าในตัวหนูเนี่ยมันมีใจที่เป็นความไม่มี หนูกลับด้านกลับกลับหัวกลับหางกลับตาลปัตรเดี๋ยว กลับด้านต้องคุยกับหมอเดกลับด้านต้องคุยกับหมอเด
ใช่
หนูกลับด้านพยายามหนูจะเอาเอาตัวหนูไปรู้ความไม่มีของธรรมชาติจากอนันตจักรวาลไว้ แล้วก็คอยทรงความรู้นั้นไว้ว่าเป็นความว่างไว้หนูเลยกลายเป็นร่างทรงความว่างไว้ อันนี้มันกลับด้านนะลูก
อืม
หนูไม่ได้รู้เข้าไปในตัวในใจของหนูว่าใจรู้ออกมาจากใจของหนูว่าเนี่ยมันเป็นความไม่มีมันรู้ออกมาจากความไม่มีแต่หนูเนี่ยเอาตัวหนูเนี่ยพยายามไปรู้ความไม่มีของจักรวาลไว้ เข้าใจไหม
ก็
ไม่เข้าใจจะได้หมอเดชอธิบายกลับด้านหืม กลับด้านเอาตัวเราไปดูความไม่มี
อืม
แต่ใจอะมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีมันรู้แก่ใจมันธรรมชาติไม่มีมันรู้ มันไม่ต้องไปรู้อะไรหรอก ไม่ใช่ต้องไปรู้ทรงความไม่มีไว้คาไว้หนูเนี่ยเอาตัวหนูไปรู้ความพยายามรู้ความไม่มีของจักรวาลคาไว้ หืม
รู้รู้ตัวมันว่ามันคือความไม่มีก็พอแล้วรู้ว่าไม่มี
เออมันก็แค่รู้ว่าไม่มีมันไม่ได้ไปทรงความความรู้ไม่มี หนูกลายเป็นทรงความรู้พยายามจะทรงความรู้ไม่มี แต่มันรู้ว่าไม่มีก็เออไม่มีไม่ต้องไปทรงความรู้ไม่มีหรอกก็รู้ว่าไม่มี ก็เหมือนอย่างเงี้ยวันนี้วันโกนเนี่ยโกนปลงผมมาใหม่ๆไม่มีผมเนี่ยหัวหัวเกลี้ยงไปหมดเลยนี่ไม่มีผมเพราะว่าเนี่ยเพิ่งปลงผมมาเมื่อกี้วันนี้วันโกนใหญ่วันโกนเนี่ยวันโกนพระใหญ่เนี่ยเพิ่งปลงผมมาไม่มีผมเลย มันจะต้องไปคอย ส่องกระจกดูหัวตัวเองว่าไม่มีผมไหมเนี่ย
ไม่ต้องค่ะ ไม่
เออแต่หนูนี่พยายามไปเป็นร่างทรงความไม่มีไว้
ไม่มี
ก็คือนี่ก็รู้อยู่เนี่ยไม่มีผมเลยเนี่ย หัวโล้นหมดเลยเนี่ย ว่าวันนี้วันโกนวันโกนเพิ่งจะปลงผมมาเมื่อกี้เนี่ย มันก็รู้อยู่ว่าเนี่ย รู้แก่ใจรู้แก่ใจอ่ะรู้แก่ใจไม่มีผมเลยเนี่ยหัวหัวโล้นเกลี้ยงเกาหมดเลยนี่ รู้แก่ใจแต่ไม่ใช่เป็นไปเป็นร่างทรงอะไรไว้ร่างทรงความไม่มีไว้ ไปคอยดูความไม่มีไว้ไปคอยประคับประคองความว่างไว้ไปคอยรู้ความว่างของอนันตจักรวาลไว้ ใช่ไหม
ได้
มันกลับด้านเดี๋ยว
ค่ะรู้ลงแก่ใจว่ามันคือความไม่มี
หืม
ไม่มี ค่ะ
เออมันไม่มีร่างทรง
มันไม่มีร่างทรง
ไม่มีตัวตนที่จะไปรู้ความว่าง ไม่มีร่างทรงความว่าง ไม่มีตัวตนไม่มีตัวจิตตัวใจที่จะไปไปทรงความว่างไปคอยรู้ความว่างของอนันตจักรวาลไว้ ไม่มีตัวตน ไม่มีร่างทรงไม่มีตัวที่จะไปรู้คาความว่างไว้ เมื่อไม่มีแล้วเนี่ย ไม่มีตัวตนไปรู้คาความว่างไว้เมื่อไม่มีตัวตนไปรู้คาอะไรไว้ มันจึงรู้ว่าบัดนี้ไม่มีแล้วไม่มีคือไม่มีตัวตน ไอ้ที่รู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอาตัวตนเนี่ยเอาตัวเราเนี่ยไปรู้ความไม่มีของอนันตจักรวาลไว้ รู้ว่าไม่มีตัวตนไปคอยรู้อะไรไว้ รู้ว่ารู้ความจริงว่า ไม่มีตัวตนสิ้นตัวตนที่ไปรู้คาอะไรไว้ เนี่ยไม่เหมือนกันนะ มันต่างคำเนี่ยมันนิดเดียวแต่ต่างกันฟ้ากับดิน เนี่ยเราเนี่ยรู้ความว่างตลอดเวลา รู้ความว่างทั้งอนันตจักรวาลทะลุโลกธาตุหมดตามแดนโลกธาตุ มันจะเงียบสงบสงัดรู้ความเงียบสงบสงัดเป็นความว่างเปล่าไม่มีอะไร รู้ไว้เนี่ยรู้ไว้ตลอดเวลา ต้องทรงไว้ตลอดเวลาให้ได้ อันเนี้ย เอาตัวเราเนี่ย ไปรู้ความ ว่างเปล่าความไม่มีอะไรไว้คาไว้ แต่ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย รู้ว่า ไม่มีตัวตนแล้ว ไม่มีผู้ไปรู้คาอะไรไว้แล้วไม่มีตัวตนของผู้ไปรู้คาอะไรไว้ อันนี้มันฟ้ากับดินเลย รู้ว่าไม่มีตัวตนไปรู้คาอะไรไว้แล้ว ไม่มีตัวตนไปรู้อะไรไว้ กับเรารู้ความว่างคาไว้ อันเนี้ย เรายังไม่ได้ปล่อยวางตัวตน แต่พระเจ้าทั้งหลายรู้ว่าสิ้นตัวตนแล้ว ไม่มีตัวตนไปรู้คาอะไรไว้ จึงเรียกว่า อยู่กับรู้ รู้ว่าสิ้นผู้เสวยสิ้นตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่น ก็ สิ้นตัวตนของผู้มีกิเลสสิ้นตัวตนของผู้ทุกข์ สิ้นตัวตนของผู้ที่จะไปเวียนว่ายตายเกิด จึงรู้ว่าภพชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายภพชาติหน้าใหม่อีกไม่มีแล้ว ท่านอยู่กับรู้นี้ รู้ว่าสิ้นตัวตนของผู้เสวย สิ้นตัวตนของผู้ยึดมั่นถือมั่นสิ้นตัวตนของผู้ที่จะไปรู้อะไรคาไว้ แม้แต่ไปรู้ความว่างเปล่าคาไว้ เพราะท่านไม่มีตัวตน สิ้นยึดถือว่ามีตัวตน
ขอบพระคุณค่ะหลวงตา
เคสอย่างของหนูเนี่ย ในในห้องในในศาลาเนี่ยมีครึ่งครึ่งเกินครึ่งกว่าที่อยู่ในศาลาเนี่ยที่นั่งอยู่ในศาลาเนี่ยเป็นอย่างหนูเนี่ย พวกหนึ่งก็คือยังยึด ยึดผัวยึดเมียยึดลูกยึดหลานยึดครอบครัวยึดยึดญาติพี่น้องคาไว้พวกหนึ่งคายึดคาไว้ อีกพวกหนึ่งยึดความว่างคาไว้เหมือนหนูเลย เป็นร่างทรงความว่างไว้ ร่างทรงความไม่มีอะไรไว้ เราถึงซึ่งความไม่มีแล้วเป็นร่างทรงความไม่มีไว้ มันเหมือนหนูเนี่ยในศาลาเนี่ยมีครึ่งต่อครึ่งเกินครึ่งอีก แต่น้อยคนนัก ถึงถึงความไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนเป็นร่างทรงอะไร ไม่มีตัวตนไม่มีตัวเราเป็นผู้รู้คาอะไรไว้ไปรู้คาอะไรไว้ ไม่มีตัวเราไปรู้คาความว่าง ไม่มีตัวตนของเราไปรู้คาความเงียบความสงบความสงัดทั้งโลกธาตุไว้ น้อยคนนัก ที่จะถึงซึ่ง ความรู้ รู้ว่าสิ้นผู้เสวยสิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นแล้ว แต่อันเนี้ย มันจะเป็นเคสของหนูเนี่ยมันจะเป็นบทเรียนให้แก่ทุกคน
ขอบคุณค่ะหลวงตา
กราบนมัสการค่ะหลวงตา